ตัวผู้นะงวงจะสั้นนะครับแล้วก็มีขนตรงปลายงวง ส่วนตัวเมียนะครับลักษณะงวงจะและจะไม่มีขนตรงปลายงวง ราคาด้วงพ่อแม่พันธุ์นะครับในตลาดจะขายที่คู่ละ10 บาทนะครับก็คือถ้าเราใช้มาเพาะพันธุ์เนี่ยก็จะอยู่ได้ถึง3หรือ4รุ่นนะครับเลี้ยงไปแล้วไม่ถูกใจอยากจะเลิกเลี้ยงครับแนะนำให้เก็บไว้นะครับให้เขาตายเองอย่าปล่อย
สวัสดีครับ ผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการดูเพศของด้วงมะพร้าวเป็นเทคนิคจากพี่กิตครับรายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อณัฐกิจอภิชัยนะครับเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงด้วงสาคูจังหวัดมหาสารคามครับ
พี่ครับสำหรับด้วงมะพร้าวนี่เราดูเพศเขายังไงครับพี่
ด้วงมะพร้าวนะครับ ไม่สามารถจำแนกตามสีได้นะครับจะดูเพศได้จากการดูตรงงวงนะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับตัวผู้นะงวงจะสั้นนะครับแล้วก็มีขนตรงปลายงวงนะครับขนสีดำๆตรงปลายงวงส่วนตัวเมียนะครับลักษณะงวงจะเรียวแหลมนะครับและจะไม่มีขนตรงปลายงวงนะครับ
นี่คือต้องดูใกล้ๆถึงจะเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือจับมาเปรียบ มาเทียบเลยถึงจะรู้ดูตัวไม่รู้
พี่ครับสำหรับอายุของด้วงเขาจะอยู่ได้ประมาณกี่วันครับ
วงจรชีวิตของพ่อแม่พันธุ์ด้วงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 45-60 วันนะครับก็คือถ้าเราใช้มาเพาะพันธุ์เนี่ยก็จะอยู่ได้ถึง3หรือ4รุ่นนะครับต่อครั้งแล้วเขาก็จะตายเองตามธรรมชาตินะครับ แนะนำสำหรับเกษตรกรท่านใดที่เริ่มเลี้ยงหรือเลี้ยงไปแล้วไม่ถูกใจอยากจะเลิกเลี้ยงครับแนะนำให้เก็บไว้นะครับให้เขาตายเองอย่าปล่อยให้ไปตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวมันจะเป็นแมลงศัตรูพืชชนิดหนึ่งนะครับ
พี่ครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวนี้มีราคายังไงบ้างครับ
ด้วงราคาด้วงพ่อแม่พันธุ์นะครับในตลาดจะขายที่คู่ละ10 บาทนะครับหรือตัวละ5 บาทนะครับเป็นราคาเฉลี่ยเลยบางพื้นที่อาจจะคู่ละ12 บาทหรือบางพื้นที่ถ้าซื้อจำนวนเยอะอาจจะเหลือ8 บาทนะครับแล้วแต่จำนวนที่เราสั่ง
พี่ครับสำหรับการขยายพันธุ์ของพ่อแม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวเราจะต้องเลี้ยงยังไงบ้างครับ
ก็เราได้ลูกด้วงนะครับตัวโตเต็มวัยก็ประมาณ30-35 วันขึ้นไปนะครับก็วิธีการขยายเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับก็จะเอาลูกด้วงนะครับมาใส่ไว้กับกาบมะพร้าวแห้งนะครับทิ้งไว้ในกาบมะพร้าวแห้งลูกด้วงเมื่อหมดอาหารนะครับก็จะทำการเข้าฝักนะครับเข้าฝักตัวเองก็คือ อยู่ในนี้อีกประมาณ 25-30 วันนะครับก็จะฟักออกมาเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์เต็มวัยนะครับก็คือ เกษตรกรที่พอเลี้ยงด้วงซื้อด้วงครั้งเดียวนะครับก็ไม่ต้องซื้อพ่อแม่พันธุ์อีกเลยนะครับก็คือฟักสามารถเข้าฝักเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับใช้ในฟาร์มตัวเองต่อไปได้เลยนะครับ สำหรับเกษตรกรผู้สนใจนะครับอยากได้ พ่อแม่พันธุ์หรืออยากศึกษานะครับมีช่องทางทั้ง กลุ่มผู้เลี้ยงด้วงสาคูนะครับใน Facebook นะครับหรือทาง Google นะครับหรือถ้าใคร ติดต่อแล้วไม่ได้หรือยังไงเนี่ยทางฟาร์มด้วงสาคูมหาสารคามเนี่ยก็ยินดีที่จะหาให้นะครับหาพ่อแม่พันธุ์หรือจัดเตรียมชุดทดลองเลี้ยงนะครับสำหรับเกษตรกรท่านที่สนใจอยากทดลอง แล้วก็เพื่อพัฒนาเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักต่อไปครับแนะนำทั้งชุดทดลองเลี้ยงแล้วก็รับซื้อลูกด้วงคืนด้วยครับเบอร์โทรศัพท์ 084 045 7650 ครับ